อันนี้คือใช้น้ำยาหมดเลยยกเว้นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใช้เฉพาะผ้าเปียกเท่านั้น นอนรออยู่ที่นี่ แต่อันนี้เราจะเอาไปอบกัน ตื่นแล้วค่ะ ตื่นแล้วค่ะ ณดาตื่นแล้วค่ะ เอาทำปากอะไรนะ <laughs> ทำปากอะไรนะ ณดาตื่นแล้วค่ะทุกคน